วันนี้มาอยู่กับช่องไอซ์หรือที่เรียกกันว่า หรือที่ว่ากันว่าน้ำแข็งผมลืมชื่อช่องตัวเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมของผมนะครับ ขั้นแรกให้ทุกคนกดติดตามกับกดใจให้ผมก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็คอมเมนต์ชื่อตัวละครมาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปรับ add นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจเข้า Discord ของผมนะครับ สามารถทักมาบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เข้าร่วม Discord นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ อันนี้แบบหา gem นะครับ อ่าทุกคนครับขั้นแรกครับ ให้ทุกคนดูที่ quest นะครับนี่ครับครับ quest ตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ให้ทุกคนทำ quest นะครับทำ quest พวกนี้ไม่ก็ทุกคนไปที่ Trading Plaza เพื่อขายตัวนะครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับคลิปนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้แล้วว่าผมจะมีไอเดียในทำอะไร เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาลงใน Endless Mode น่าจะวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ